JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกันกับครูนัทอีกแล้วนะคะสำหรับในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ สำหรับในรายวิชาวิทยาศาสตร์ครั้งนี้นะคะเราก็จะเจอกันเป็นครั้งที่2ของสัปดาห์นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะก่อนที่เราจะไปเรียนกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์เด็กๆก็จะต้องเตรียมหนังสือนะคะแล้วก็แบบฝึกหัดขึ้นมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ หนังสือแบบฝึกหัดนะคะเราจะใช้เล่มเดิม2เล่มนะคะเวลาเรียนเนี่ยเราก็จะเรียนควบคู่กันไปทั้ง2เล่มเลย นักเรียนคะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะเมื่อเราเรียนไปในรายวิชาวิทยาศาสตร์ครั้งที่1ไปแล้วเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้บันทึกผลของการทำกิจกรรมอะไรไปคะ จำได้ไหมคะสำหรับในครั้งที่แล้วนะคะเด็กๆเราได้บันทึกผลของการทำกิจกรรมที่ 1.2 นะคะเรื่องของเสียงเคลื่อนที่ไปทิศทางใดนะคะอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะทำให้เราทราบว่าเสียงที่เคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงนะคะสามารถเคลื่อนที่ไปได้ทุกทิศทุกทางเลยนั่นเอง เด็กๆคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาสรุปความรู้นะคะในเรื่องที่1นะคะเสียงรอบตัวเราทั้งหมดเลยนะคะก่อนที่ในครั้งหน้าเนี่ยเราจะได้ไปขึ้นกันในหน่วยการเรียนรู้ที่4นะคะเรื่องของโลกและท้องฟ้าของเรานะคะ ถ้าเด็กๆเตรียมหนังสือขึ้นมาแล้วนะคะเปิดไปหน้าที่31ได้เลยค่ะ ซึ่งในหน้าที่31นะคะก็จะเป็นหน้าเดียวกันนะคะกับที่คุณครูโชว์ในหน้าจอในตอนนี้เลยนะคะ สำหรับในหน้าที่31นะคะเด็กๆเขาถามเราว่าเรารู้อะไรในเรื่องนี้นะคะซึ่งเรื่องนี้ที่เราเรียนผ่านมาทั้งหมดนะคะเด็กๆก็จะเป็นในเรื่องของ เสียงนั่นเองใช่ไหมคะซึ่งเรื่องของเสียงนะคะจะอยู่ในบทที่2ในเรื่องของเสียงในชีวิตประจำวัน เขาบอกว่าเสียงรอบตัวเรานะคะมีมากมายหลากหลายเสียงเลยโดยเสียงนะคะสิ่งสำคัญของเขาที่ทำให้เกิดเสียงเนี่ยเขาจะเกิดมาจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองนะคะเช่นเมื่อการที่เราเป่าขลุ่ยเนี่ยอากาศที่อยู่ในขลุ่ยนะคะนักเรียนมันก็จะเกิดการสั่นและทำให้ลำขลุ่ยเกิดการสั่นใช่ไหมคะ ดังนั้นมันจึงทำให้เกิดเป็นเสียงขลุ่ยนะคะเกิดขึ้นมานั่นเอง ต่อมานะคะเสียงที่เกิดจากแหล่งกำเนิดเสียงจากธรรมชาติเขาบอกว่าแหล่งกำเนิดเสียงจากธรรมชาติเนี่ยก็เช่นเสียงฟ้าร้องนะคะเสียงน้ำตกนะคะหรือว่าจะเป็นเสียงฝนตกนะคะเด็กๆซึ่งเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ย เราไม่ต้องไปกำหนดนะคะเขาเนี่ยจะกำหนดแล้วก็เกิดขึ้นมาเองเนาะ และเสียงที่เกิดจากแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็เช่นเสียงรถนะคะ หรือว่าเสียงของเครื่องดนตรีนั่นเองนะคะเด็กๆ ซึ่งเสียงนะคะคนเนี่ยเขาจะใช้เปล่งออกมานะคะ เพื่อจะเป็นการใช้ในการสื่อสารนะคะเด็กๆ ถ้าเราไม่มีเสียงเราจะสื่อสารรู้เรื่องไหมเอ่ย ไม่รู้เรื่องนะคะ คนเราเนี่ยไม่สามารถใช้เสียงได้อย่างเดียวเนาะ ต้องใช้ กิริยาท่าทางนะคะ ในการพูดคุยหรือว่าสื่อสารด้วย ก็เช่นเดียวกันนะคะเด็กๆ ถ้าเรามีแค่การทำท่าทางนะคะ หรือว่าไม่มีเสียงในการสื่อสารเนี่ย เราก็จะสื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะคะ เสียงนะคะเด็กมันเกิดมาจากเส้นเสียงนะคะ ซึ่งเส้นเสียงเนี่ยเขาจะเป็นแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ เมื่อเส้นเสียงเป็นแหล่งกำเนิดเสียงแล้วนะคะเด็กๆเราใช้ปากเนี่ยเปล่งออกมานะคะ เราก็จะเกิดเสียงหรือว่าแหล่งกำเนิดเสียงออกมานั่นเองเนาะ โดยการสังเกตนะคะ เราจะใช้การสังเกตโดยการใช้มือเนี่ย จับที่บริเวณลำคอนะคะ ขณะที่เราเปล่งเสียงออกมา เราก็จะสังเกตได้ว่าลำคอของเรามันสั่นนั่นเองนะคะ เหมือนกับรูปภาพนี้เลยนักเรียน รูปภาพนี้นะคะจะเป็นรูปภาพของแบบจำลองนะคะ ของช่องเสียงแล้วก็เส้นเสียงด้านในนะคะเด็กๆ ซึ่งเราเนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา เปล่าเนาะ เนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ในอวัยวะภายในของเรานะคะ ช่องเสียงอยู่ตรงไหน ช่องเสียงอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆกับบริเวณปากของเรานะคะ ส่วนเส้นเสียงนะคะ เขาจะอยู่บริเวณลำคอตรงนี้นะคะ เด็กๆ เวลาที่เราพูดเนี่ย แล้วเราก็เอามือไปจับนะคะ บริเวณเส้นเสียงมันก็จะ สั่นนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้นะคะ เขาบอกว่าเสียงเนี่ยเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ สามารถเคลื่อนที่ไปได้ทุกทิศทุกทางเลย ดังนั้นไม่จำเป็นว่าเราจะต้องอยู่ด้านหน้านะคะ ของแหล่งกำเนิดเสียง หรือว่าไม่จำเป็นจะต้องอยู่ด้านหลังของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ นักเรียน เราก็จะได้ยินเสียงเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในบริเวณใดเนาะ แต่ว่าบริเวณนั้นจะต้องบริเวณที่ใกล้นะคะ จากแหล่งกำเนิดเสียง แล้วก็ไม่ไกลจากแหล่งกำเนิดเสียงมากนะคะ เด็กๆ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะคะ หรือว่าการสื่อสารที่ชัดเจนนั่นเองนะคะ เปิดไปหน้าต่อไปได้เลยนะคะ สำหรับในหน้าที่ 32 นะคะ เด็กๆก็จะเป็นเกร็ดน่ารู้นะคะ ก็จะเป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเสียงรอบตัวเรานะคะ สำหรับเกร็ดน่ารู้นะคะ เด็กๆเห็นภาพอะไรเอ่ยในหนังสือหน้าที่ 2 เด็กๆจะสังเกตเห็นภาพของจิ้งหรีดใช่ไหมคะ แล้วก็ตั๊กแตนด้านล่างนั่นเองนะคะเรามาดูคำถามซิเขามีคำถามว่าอะไรบ้างนะคะ เขาถามเราว่ารู้หรือไม่ว่าเสียงของสัตว์บางชนิดไม่ได้เกิดขึ้นในลำคอ ยกตัวอย่างเช่น เสียงของจิ้งหรีด ซึ่งเกิดจากการขัดสีกันของปีก ทำให้ปีกเกิดการสั่นและเกิดเสียงที่สามารถได้ยินในระยะไกลๆได้ นี่คือความพิเศษนะคะ บางอย่างนะคะเด็กๆสัตว์บางอย่างนะคะ เขาอาจจะไม่ได้เปล่งเสียงนะคะ หรือว่าแหล่งกำเนิดเสียงของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดมาจากลำคอเนาะเขายกตัวอย่างเช่นจิ้งหรีดใช่ไหมคะ จิ้งหรีดทำไมเราถึงได้ยินเสียงจิ้งหรีด นักเรียนเคยได้ยินเสียงจิ้งหรีดไหมคะ บางคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินเนาะซึ่งเสียงของจิ้งหรีดนะคะเด็กๆเขาไม่ได้เกิดมาจากในลำคอของเขานะคะ เสียงของจิ้งหรีดที่เราได้ยินกันเนี่ยเขาจะเกิดมาจากการขัดสีของปีกของเขานะคะ หรือว่าเวลาที่ปีกเขาเนี่ย ถูกันนะคะนักเรียนเสียดสีกันนะคะ มันก็จะทำให้เกิดปีกของเขาเนี่ยเกิดการสั่นนะคะ แล้วก็เกิดเสียงที่พวกเราได้ยิน ซึ่งเสียงของจิ้งหรีดเสียงดังไหมคะ เสียงดังนะคะ นักเรียนในระยะไกลๆเนี่ยเราก็สามารถได้ยินเสียงนะคะ เวลาที่ปีกของเขาขัดสีกันได้นะคะ ต่อมานะคะ นักเรียนนอกเหนือจากจิ้งหรีดแล้วนะคะ ยังมีสัตว์ชนิดใดบ้างที่ทำให้เกิดเสียงนะคะ เช่นอะไรเอ่ย เช่น ตั๊กแตนมีเสียงไหมคะนักเรียน ตั๊กแตน มีเสียงไหมเอ่ย ใครทราบบ้าง คุณแนทจะยังไม่บอกนะคะ ให้เด็กๆไปหาคำตอบเอานะคะ นอกเหนือจากจิ้งหรีดแล้วนะคะ นักเรียนก็ยังมีสัตว์ชนิดอื่นๆนะคะ ที่เขามีเสียงใช่ไหมลูก แต่ว่าเสียงของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดมาจากลำคอนะคะ อาจจะเกิดมาจากเสียงของการขัดสีของปีกนะคะ เช่นเสียงของแมลงวัน เวลาที่แมลงวันบินเนี่ย เราก็จะได้ยินเสียงใช่ไหมคะนักเรียน แต่ที่จริงนะเสียงไม่ได้ออกมาจากลำคอของเขานะคะ เกิดมาจากปีกของเขานั่นเองนะคะ นอกเหนือจากจิ้งหรีดแล้วนะคะ นักเรียนก็ยังมีสัตว์ชนิดอื่นที่ทำให้เกิดเสียง แล้วก็รวมไปถึงตัวอย่างที่คุณนายกเมื่อกี้จะเป็นแมลงวันใช่ไหมคะ นอกเหนือจากสัตว์ปีกนะคะ ก็ยังมีสัตว์ชนิดอื่นอีกที่ใช้เสียงจากลำคอ นั่นก็คือนกนะคะ เด็กๆนกเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีเสียงนะคะ เขาสามารถส่งเสียงสื่อสารได้นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างเกร็ดน่ารู้นะคะ ในเรื่องของเสียงนั่นเอง ต่อมานะคะในหน้าที่ 33 นะคะ เราเรียนรู้อะไรในบทนี้นะคะเด็กๆซึ่งในบทที่ 2 เรื่องเสียงในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ทำให้เรานะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ บทสรุปนะคะ 3 หัวข้อที่สำคัญเลยนะคะในหน้านี้ บทสรุป 3 ข้อที่สำคัญคืออะไรเอ่ยข้อที่ 1 นะคะเราได้เรียนรู้ว่าเสียงเนี่ยเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงใช่ไหมคะ ส่วนหัวข้อที่ 2 นะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับว่าเสียงเนี่ยมันสามารถเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงได้ทุกทิศทุกทางเลยนะคะนี่ก็คือ หัวใจสำคัญนะคะเด็กๆที่เราได้เรียนรู้ในบทที่ 2 เรื่องของเสียงในชีวิตประจำวันนี้นะคะก็เหมือนกับในรูปภาพเลยค่ะนักเรียน เสียงรอบตัวเรานะคะเกิดมาจากสิ่งต่างๆนะคะที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะหรือว่า เป็นการทำกิจวัตรประจำวันของพวกเรานะคะไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงนะคะ การวิ่งการเล่นดนตรีนะคะหรือว่าการเล่นกีฬาต่างๆนะคะเด็กๆรวมไปถึงเสียงเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะที่พวกเราพบเจอในชีวิตประจำวันเนาะ เดี๋ยวความรู้ต่างๆเหล่านี้นะคะเด็กๆเราก็จะ ได้ไปสรุปความรู้นะคะในแบบฝึกหัดของเรานะคะ ก่อนที่เราจะมาต่อในหน้าที่ 34 นะคะเด็กๆเดี๋ยวให้เด็กๆเปิดนะคะหนังสือแบบฝึกหัดก่อนเนาะ เปิดเลยค่ะหยิบแบบฝึกหัดเล่มสีขาวขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะเด็กๆเปิดไปหน้าที่ 35 ค่ะ สำหรับในหน้าที่ 35 นะคะจะเป็นการสรุปความรู้นะคะว่าเราเนี่ยได้เรียนรู้อะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องเสียงในชีวิตประจำวันนะคะโดยการที่เขาเนี่ย ให้เราวาดรูปนะคะแล้วก็เขียนสิ่งที่ได้เรียนรู้ในบทนี้ เขียนลงบนเส้นบรรทัดด้านล่างนะคะดังนั้นนักเรียนสามารถดูตัวอย่างนะคะในหนังสือเรียนหน้าที่ 33 ได้เลย นักเรียนสามารถเลือกวาดภาพนะคะกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งมาก็ได้ เช่นนักเรียนบางคนนะคะอาจจะวาดภาพร้องเพลงกับเพื่อน ก็ได้นะคะหรือว่าใครอาจจะวาดภาพ เล่นดนตรีต่างๆนะคะนักเรียนก็สามารถวาดลงไปได้เลยเนาะส่วนการเขียนสรุปความรู้นะคะเดี๋ยวคุณแอนจะเขียนให้นักเรียนนะคะดังนั้นนักเรียนสามารถ ลอกตามลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ สำหรับการสรุปความรู้นะคะก็เหมือนที่คุณแอนได้อธิบายในหน้าที่ 33 นะคะให้กับนักเรียนไปนะคะว่า2หัวข้อนะคะที่เราได้เรียนรู้จาก บทนี้นะคะบทที่ 2 เกี่ยวกับเรื่องเสียงในชีวิตประจำวันเนี่ยนะคะก็คือเสียงเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะเราก็จะเขียนลงไปได้เลย แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ เสียงเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงได้ทุกทิศทางนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนสำหรับการสรุปความรู้นะคะ ในเรื่องของเสียงในชีวิตประจำวัน เด็กๆสามารถเขียนตามคุณครูนะคะ ลงไปในเส้นบรรทัดของตัวเองได้เลย เด็กๆอย่าลืมวาดภาพด้วยนะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากบทนี้เกี่ยวกับเรื่องเสียงนะคะ นักเรียนจะสามารถวาดภาพใดก็ได้นะคะ ลงไปไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรี การทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่ทำให้เกิดเสียง สามารถวาดได้มากกว่า1รูปนะคะ เพราะว่าหน้ากระดาษเขามีมาให้ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ ดังนั้นเด็กๆก็ ค่อยๆวาดลงไปนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆกลับไปที่หนังสือเรียนของเราต่อนะคะ เวลาที่เรียนนักเรียนไม่ต้องไปปิดหนังสือเรียนหรือว่าแบบฝึกหัดนะลูกนะ เพราะว่าเราจะต้องเรียนทีละหัวข้อนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำแบบฝึกหัดไปทีละหัวข้อพร้อมๆกันนะคะสำหรับในหนังสือเรียนนะคะเด็กๆหน้าที่34เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าเดียวกันนะคะ ในแบบฝึกหัดในหน้าที่36เลยนะคะ ซึ่งเขาจะให้เราทำแบบฝึกหัดท้ายบทที่2เป็นเรื่องของเสียงในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ ดังนั้นคุณแนทจะขออนุญาตนะคะ ไปอธิบายในหน้าของแบบฝึกหัดหน้าที่36เลยแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นหน้าเดียวกันแล้วก็เป็นเนื้อหาเดียวกันนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดในหน้าที่36นะคะ เด็กๆจะเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทที่2นะคะ ในเรื่องของเสียงในชีวิตประจำวัน โดยเขาจะมีคำถามมาให้เราทั้งหมด3ข้อนะคะ จะเป็นคำถามในหน้าที่36แล้วก็ในหน้าที่37นั่นเอง เรามาดูคำถามข้อที่1กันก่อนนะคะ คำถามข้อที่1เขาถามว่า ถ้าต้องการทำเสียงดนตรีจากการถูแก้วที่มีน้ำอยู่ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้อง ถ้าต้องการทำเสียงดนตรีจากการถูแก้วที่มีน้ำอยู่ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้อง เดี๋ยวเราจะเลือกข้อที่ไม่ถูกต้องนะคะ นักเรียนสำหรับข้อ1เนาะ และเราก็จะทำเครื่องหมายกากบาทนะคะ ทับตัวเลือกที่ถูกนะคะ เรามาดูช้อยตัวเลือกกัน ข้อกอไก่ แหล่งกำเนิดเสียงคือแก้วและน้ำ ขอไข่ การทำให้แก้วน้ำสั่นจึงเกิดเสียง คอควาย การจับแก้วน้ำให้แน่นจึงเกิดเสียง ถ้าต้องการทำเสียงดนตรีจากการถูแก้วที่มีน้ำอยู่ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องกอไก่ แหล่งกำเนิดเสียงคือแก้วและน้ำ ขอไข่ การทำให้แก้วน้ำสั่นจึงเกิดเสียง คอควาย การจับแก้วน้ำให้แน่นจึงเกิดเสียง นักเรียนลองตอบช่วยคุณครูสิคะ ข้อใดเอ่ยไม่ถูกต้อง สำหรับข้อที่ไม่ถูกต้องนะคะ ก็คือข้อคอควายนั่นเองนะคะ นักเรียน การที่เราใช้มือในการจับแก้วน้ำให้แน่นนะคะ มันจะยังไม่เกิดเสียงนะคะ นักเรียน เนื่องจากว่า บริเวณน้ำนะคะ แล้วก็แก้วของเราไม่เกิดการสั่นนะคะ มันจึงทำให้ไม่เกิดเสียงนั่นเอง ต่อมาข้อที่2ค่ะ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการจำแนกประเภทเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงต่อไปนี้ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการจำแนกประเภทเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงต่อไปนี้ เขามีแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมมาให้เราทั้งหมด4กรอบ เรามาดูนะคะว่าแต่ละกรอบเนี่ยมีแหล่งกำเนิดเสียงอะไรบ้างนะคะ ดูเสียงจากรถบรรทุก เสียงฟ้าร้อง เสียงน้ำตก เสียงวิทยุ เดี๋ยวเราจะนำเสียงนะคะ นักเรียนทั้ง4กรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ มาจำแนกนะคะ โดยแหล่งกำเนิดเสียงของเราจะมีอยู่ทั้งหมด2ประเภทเท่านั้นนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะ ก็คือเสียงที่เกิดจากแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วก็เกิดมาจากแหล่งกำเนิดเสียงจากธรรมชาตินะคะ เรามาดูช้อยทีละข้อกันกอไก่ เสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นได้แก่เสียงรถบรรทุกและเสียงฟ้าร้อง อันนี้ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกนะคะเด็กๆเสียงฟ้าร้องไม่ใช่เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะ ต่อมานะคะเขาบอกว่าแหล่งกำเนิดเสียงจากธรรมชาติคือเสียงน้ำตกและเสียงวิทยุ อันนี้ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่เลยนะคะ ดังนั้นข้อกอไก่ไม่ถูกต้อง เราจะไม่กานะคะ ต่อมาข้อขอไข่ แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือเสียงน้ำตกและเสียงวิทยุ ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องนะคะ เสียงจากน้ำตกไม่ใช่เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น นะคะ ต่อมาเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงจากธรรมชาติก็คือเสียงรถบรรทุกกับเสียงฟ้าร้อง อันนี้ถูกต้องไหม ไม่ถูกต้องนะคะ เสียงรถบรรทุกไม่ใช่เสียงที่เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติ แสดงว่าข้อที่ถูกคือข้อไหนลูก คอควายนะคะเรามาดูข้อที่ถูกกัน ข้อที่ถูกต้องคือข้อคอควายนะคะ เสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือเสียงรถบรรทุกและเสียงวิทยุถูกต้องไหม ถูกต้อง เสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงจากธรรมชาติก็คือเสียงฟ้าร้องและเสียงน้ำตกถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะเราไปดูข้อ 3 นะคะ ในหน้าที่ 37 กันบ้างนะคะ สำหรับในหน้าที่ 37 นะคะเด็กๆเขามีรูปภาพมาให้เนาะซึ่งคำถามนะคะด้านบนเขาถามว่ารถพยาบาลคันหนึ่ง วิ่งอยู่บนถนน และเปิดสัญญาณเสียงเพื่อขอทาง คนที่ตำแหน่งใดบ้างที่ได้ยินเสียง รถพยาบาลคันหนึ่งกำลังวิ่งอยู่บนถนน และเปิดสัญญาณเสียงเพื่อขอทาง คนที่ตำแหน่งใดบ้างที่ได้ยินเสียง เราจะมาวงกลมล้อมรอบตำแหน่งที่ได้ยินเสียงกันนะคะนักเรียน เราเรียนกันไปแล้วเนาะว่าเวลาจุดกำเนิดเสียงนะคะ หรือว่าแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยอยู่ตรงกลางนะคะ หรือว่าอยู่ด้านหน้า บริเวณนั้นนะคะ นักเรียนเราจะได้ยินเสียงหมดเลย นักเรียนเห็นตัวอักษรภาษาอังกฤษไหมคะ ถ้าเสียงรถพยาบาลอยู่ตรงนี้ที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียงนักเรียนคิดว่าเด็กผู้ชายคนนี้ที่อยู่ตำแหน่ง A จะได้ยินเสียงไหมเอ่ย ได้ยินไหมคะ ได้ยินนะคะ เราก็จะวงกลมล้อมรอบเด็กผู้ชายที่อยู่ตำแหน่ง A ตรงนี้นะคะ ต่อมาเด็กผู้หญิงที่อยู่ตำแหน่ง B ตรงป้ายรถเมล์ตรงนี้ ถ้าเสียงรถพยาบาลมา นักเรียนจะได้ยินไหมเอ่ย ได้ยินไหมคะ ได้ยินเช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะวงกลมล้อมรอบเด็กผู้หญิงในตำแหน่ง B ลงไป ต่อมาค่ะ ตำแหน่ง C ตรงนี้ค่ะ มีคนผู้ชายนะคะกำลังจะข้ามถนน รถพยาบาลนะคะกำลังวิ่งผ่านมาพอดีเลย นักเรียนคิดว่าผู้ชายในตำแหน่ง C จะได้ยินเสียงรถพยาบาลไหมคะ ได้ยินไหมลูก ได้ยินเช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะวงกลมล้อมรอบไป ต่อมาตำแหน่ง D ที่อยู่บนตึกแล้วเปิดหน้าต่างนักเรียนคิดว่าจะได้ยินไหมคะ ได้ยินเช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากว่าตำแหน่งหรือว่าจุดกำเนิดของเสียงนะคะ มันไม่ได้ไกลมากเนาะ ต่อมาเด็กผู้ชายนะคะที่อยู่ใต้สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ นักเรียนคิดว่าเขาจะได้ยินเสียงรถพยาบาลไหมคะ ได้ยินเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นทุกตำแหน่งนะคะ นักเรียนจะได้ยินเสียงของรถพยาบาลที่เปิดสัญญาณเสียงเพื่อขอทางหมดเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว เสร็จหรือยังเอ่ย ถ้าเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าต่อไปได้เลยนะคะ เราจะเหลือแบบฝึกหัดอีก2หน้านะคะ เราก็จะจบในหน่วยนี้กันแล้วเนาะ แบบฝึกหัดในหน้าที่ 38 นะคะ จะเป็นการสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเสียงในรูปแบบของผังมโนทัศน์นะคะเด็กๆ ซึ่งเขาจะมีคำมาให้เรา 3 คำใช่ไหมคะ เราจะเลือก 3 คำนี้นะคะ ไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนั่นเอง เรามาดูคำที่ 1 เขาให้คำว่าอะไรมาบ้าง เขาให้คำว่าแหล่งกำเนิดเสียงมาใช่ไหมคะ ตรงนี้ และก็คำว่าทุกทิศทาง และก็คำว่าตามธรรมชาตินะคะ เรามาดูกัน เสียงเกิดจากการสั่น ของจุดๆๆเราเรียนกันไปแล้วค่ะนักเรียน เสียงเกิดจากการสั่นของอะไรเอ่ย ของ แหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองนะคะ เราก็จะเอาคำว่าแหล่งกำเนิดเสียงมาเติม เติมลงไปบนเส้นบรรทัดได้เลยนะคะ และเรามาดูด้านบนตรงนี้ก่อนนะคะเด็กๆ เสียงเคลื่อนที่ อะไรเอ่ย เราเรียนไปแล้ว เสียงสามารถเคลื่อนที่ได้ทุกทิศทางนั่นเองนะคะ เราก็จะเอาคำว่าทุกทิศทางมาเติมลงไป ต่อมานะคะ เหลือคำสุดท้ายด้านล่างนะคะ แหล่งกำเนิดเสียงนะคะ เขาก็จะสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ นั่นก็คือแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ แล้วก็แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ดังนั้นเราก็จะเอาคำว่าตามธรรมชาติมาเติม เรียบร้อยนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในหน้านี้ ต่อมานะคะจะเป็นแบบฝึกหัดในหน้าที่ 39 หน้าสุดท้ายของเรานะคะเด็กๆ ก็จะเป็นหัวข้อของร่วมคิดร่วมทำนะคะ เขาให้เด็กๆนะคะสำรวจเสียงต่างๆที่อยู่รอบตัว เช่นในบ้านในโรงเรียนนะคะ จากนั้นให้นักเรียนเนี่ยจดบันทึกแล้วก็จำแนกประเภทของแหล่งกำเนิดเสียงที่สำรวจได้ สำหรับแบบฝึกหัดหน้าที่ 39 นะคะ คุณครูจะต้องให้นักเรียนเนี่ยไปสำรวจเสียงต่างๆที่อยู่ภายในบริเวณบ้านของนักเรียนเองนะคะ ซึ่งเขาจะมีตัวอย่างมาให้เราแล้วเนาะนักเรียนดูนะคะ ในตารางด้านล่างมันจะมีทั้งหมด 3 ช่องใช่ไหมคะ ช่องแรกจะเป็นตัวอย่างของเสียงต่างๆที่อยู่รอบตัว ซึ่งเขายกตัวอย่างเสียงของรถยนต์มาให้แล้วนะคะเด็กๆ ต่อมาช่องที่ 2 จะเป็นแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ ส่วนช่องที่ 3 นะคะ จะเป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งเสียงรถยนต์เนี่ยก็จะเป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เราก็จะใส่เครื่องหมายถูกลงไปนะคะ ดังนั้น อีก 5 อย่างนะคะ หรือว่า 5 เสียงเนี่ยนักเรียนสามารถนำมาเลือกเติมเองได้เลยนะคะ เช่นอยู่ที่บ้านของนักเรียน เสียงที่นักเรียนได้ยินอาจจะเป็นเสียงนก เสียงพัดลม เสียงนาฬิกาปลุกนะคะ เสียงตะโกน เสียงพูดนะคะ นักเรียนก็สามารถเอามาเขียนได้เองให้หมดเลยนะคะ พอเขียนเสร็จแล้วนักเรียนก็ต้องมาจำแนกว่า เสียงที่นักเรียนยกตัวอย่างลงไปเนี่ย มันเป็นแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ หรือว่าแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมานั่นเองนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดหน้านี้จะไม่ค่อยยากเนาะ นักเรียนสามารถนำไปเติมเองได้นะคะ ย้อนกลับมาที่หนังสือเรียนนิดนึงนะคะ เด็กๆสำหรับหน้าสุดท้ายของเรานะคะ นั่นก็คือหน้าที่ 35 เนาะ ก็จะเป็นกิจกรรมร่วมคิดร่วมทำนะคะ ที่ครูแนทเนี่ยให้แบบฝึกหัดนะคะ หรือว่าการบ้านนักเรียนในหน้าที่ 39 ในแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูวิทย์ใกล้ตัวกันบ้างนะคะ เด็กๆ อะไรบ้างที่เราสามารถนำมาทดลองนะคะ วิทยาศาสตร์ได้นะคะ นักเรียน ดูนะคะ ในรูปภาพนี้เราสังเกตเห็นภาพอะไรคะ ภาพเด็กผู้ชายคนนี้นะคะกำลังสร้างเสียงดนตรีจากถังน้ำใช่ไหมคะ โดยการนำไม้เนี่ยมาตีกระป๋องนะคะ เด็กๆทำให้เกิดเป็นเสียงคล้ายๆกับเสียงกลองนั่นเองนะคะ ส่วนด้านล่างเราจะสังเกตเห็นว่า มีเด็กคนหนึ่งนะคะ เขาใช้ ไม้นะคะมาเคาะแก้วนะคะ ซึ่งจะเป็นเสียงดนตรีที่ได้จากแก้วที่ใส่น้ำนะคะ เด็กๆ ซึ่งแต่ละแก้วเนี่ยเขาก็จะใส่น้ำในปริมาณที่ไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาที่เราไปตีหรือไปเคาะเนี่ย เสียงที่ได้ยินอาจจะเป็นเสียงที่แตกต่างกันคนละโทนก็ได้นะคะ เขาบอกว่านอกจากเสียงเพลงนะคะ จะเกิดจากเครื่องดนตรีที่เราคุ้นเคยแล้วเนี่ย วัสดุที่เหลือใช้รอบๆตัวของเรานะคะ เช่นหม้อ ยางรถยนต์นะคะ ถังน้ำหรือว่าท่อพลาสติกเนี่ย เราก็สามารถนำมาทำเป็นเครื่องดนตรีได้นะคะ เด็กๆเคยสังเกตไหมเอ่ยว่าเครื่องดนตรีนะคะที่ทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกันเนี่ย เช่นกลองนะคะที่ทำมาจากถังพลาสติกหรือว่าแก้วที่ใส่น้ำนะคะทำให้เกิดเสียงดนตรีได้อย่างไร อันนี้เขาทิ้งคำถามนะคะไว้ให้นักเรียนเนี่ยได้คิดกัน นักเรียนคิดว่าเสียงดนตรีที่เกิดจากถังน้ำนะคะนักเรียนคิดว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร มันก็เกิดขึ้นมาจากการที่เอาไม้มาเคาะใช่ไหมคะนักเรียนพอเคาะแล้วเนี่ย ถังน้ำของเรานะคะผิวของมันเกิดการสั่นมันก็เลยทำให้เกิดเป็นเสียงนะคะเหมือนกับน้ำในแก้วนะคะเหมือนกันนะคะเด็กๆเวลาที่เราเอาไม้หรือว่าเอาอะไรมาเคาะนะคะน้ำในแก้วเนี่ยแล้วก็บริเวณผิวของแก้วนะคะมันเกิดการสั่น มันก็เลยทำให้เกิดเป็นเสียงนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นบทสรุปนะคะในเรื่องของเสียงในชีวิตประจำวันทั้งหมดนะคะเด็กๆสำหรับในวันนี้นะคะก็จะเป็นการสรุปความรู้ทั้งหมดนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆเราจะได้มาขึ้นกันในบทใหม่นะคะนั่นก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 โลกและท้องฟ้าของเรานะคะแต่ว่าบทที่ 1เนี่ยจะเป็นในเรื่องของหินนั่นเองเนาะเด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะเนื่องจากวันนี้เนี่ยหมดเวลาในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของคุณแนทแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
JSV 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 is a wonderful world. JSV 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 on a colorful day. And